แต่ตอนนี้ก็ประมาณห้าพันหกหมื่น
สวัสดีทุกคนอู้
ก็ถือว่าเยอะนะฮะ
อืม ไม่ได้เข้ามาทำคลิป
ไม่รู้ว่าจะเยอะถึงเราหรือเปล่า มาได้เงินมาหนึ่งหมื่นพัน
นานใช้ นานใช่ย่อยเลย
อัปเกรดสัตว์เลี้ยงก่อน ขั้นแรกแปดร้อยแปดร้อยสิบหนึ่งพันสี่ร้อย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
สองพันสาม
อืม
สามพันแปด
อืม
อัพมาหลายขั้นทีนี้มาดูว่า skill เยอะแค่ไหน
นี่กัน
เป็นเจ้าเจ้าปลา angler นะครับ
เอ๊ะ
ปลา angler ปลาหลอดไฟ
อืม
น่ากลัวมาก และ skill ให้เราเยอะแค่ไหน
ไม่
เมื่อกี้ปีนขึ้นมารอบหนึ่งก็ประมาณ สองพัน
ปึ้งปึ้ง
สี่พัน เข้าตัวเลยครับ
ปึ้งปึ้ง
อัปเกรดไปสามสี่ขั้น
ปูม ปูมป้ามปูมป้าม
โอเค มา skill skill
ปูม ป้ามปูม
อัปเกรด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 
ไม่มีเหรียญ
อัพมาเลยอัพมาเลยโอเคแก้วน้องสามอัน ก็แก้วน้ำ มา
<coughs> โอเคกับ
มามา โอเคเติมน้ำสักถ้วยฮะ
อืมฮึ
ถ้วยราเมง
อวยพร
โอ้โห นี่ครับสี่ถ้วยีนี้เล็กลงโอ้
ม ปู่บอมไหมอัศวินจักร
สี่สี่
แทงทับมาสเตอร์วัคซีนแมน
สี่สี่ สี่ โอ้ไม่ถึงเลยอะตัวแรกอะไรเนี่ย
ไม่มีบอมเหรอ
เงินอีกสองหมื่นห้า แล้วไม่แค่สองปีครับ สามสอง นี่นี่ปีเร็วขึ้น
อะไรวะ
เร็วขึ้นเยอะ
ไม่เห็นมีบอมเลยปู่บอมอ่ะ
สองหมื่นห้า ทีนี้ตัวปี ตัวปีเงินมา
ไม่เป็นไรอัศวินเวทมนต์ก็อยากอัศวินจักรกลอัศวินเวทมนต์เฉย
สองพัน ก็ถ้วยถ้วย ไม่ถึงแน่ๆครับ
อัศวินจักรกลก็อยากได้
มาดูซิครั้งแรกเกาะแรกมีอะไรบ้างเฮ้ยสกิลสกิล
เอามันมาก็ได้นะมันเป็นคอที่ดี
สกิล หนึ่งสอง สี่ ได้เท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่เกือบถึงแล้วนิดเดียวเอง
มา
ได้มาหมื่นเจ็ด
อืม
โอเคอ่าคูณเงินก่อนคูณเงินก่อน
สุดยอดอาจารย์
เฮ้ยอีกอีกนิดเดียวขั้นเดียว ถึงเกาะอะไรบ้าง เอ๊ถึงแล้ว อือฮึ เออ โอ้อันนี้มีอ๋อมี boost มี boost มี boost ให้เก็บ แล้วมียักษ์ มียักษ์หลับอยู่แจ็คอยู่ตรงนี้ซื้อขโมยของเหรอหรือยังไงสวัสดีแจ็คโอ้โหจริงด้วยครับ
อืม อ๋อ
เป็นเกาะที่เก็บ boost
เปิด
มี boost ให้เก็บ แต่ต้องหลบด้วยยักษ์
สามสิบตัวเลยเหรอวะ
หลบด้วยยักษ์ไม่ได้ เติมไปเรื่อยๆก่อน ปีกน่าจะบินถึงแล้วนะ จริงๆไปถึงนู่นเลยก็ได้นะ ข้างบนอ่ะมันช้าลงช้าล โอเคครับปีนก่อนดีกว่า ไปเกาะที่สอง กิโลเมตร ยากมากเกาะที่สอง โอ้ข้ามมาเลย มาเดี๋ยวค่อยแวะแล้วกันเกาะเดี๋ยวก่อนเก็บเงินก่อน เกาะยังค่อยว่ากัน อืมห้าหมื่นสามเองเหรออะไรเนี่ย
อืมเชื่อจะมาต่อยแรงจัด
โอ้ยอะไรยากเลยตั้งแต่นี้ โอ้ถึงแล้วเหรอ
แรงสี่บ้านะ
เรียบร้อยถึงบน โอ้ไม่น่าเชื่อ ผมสามารถปลูกต้น beanstalk จนไปถึงข้างบน Golden Egg ปีนไปจนได้นี่คือเกาะแรก แล้วก็เกาะที่สองปีนจะไปถึงไหมอะถึงไหม Golden Egg ถึงอยู่แล้ว ปีนขึ้นไปอย่างนี้ถึงอยู่แล้วเอ้าแจ็ค
อืมฮึ
แจ็ค ว่ายังไงหากุญแจเข้าไปข้างในหากุญแจเข้าไปในปราสาทแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างกุญแจกุญแจกุญแจ
อืมเออผิดอันโทษที
แล้วก็เข้าไปในปราสาท แล้วก็กระโดดกลับไปนะครับ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
นี่ นี่คืออะไร นี่คืออะไร
ซื้อมา
อ๋อนี่เป็นสมุน
สามตัวก่อน
เห็น Golden Egg token อ๋อเป็นโทเค็นนี่
อืม
ไม่ใช่กุญแจอ๋อกุญแจอยู่นี่เรียบร้อยครับผมได้กุญแจ
อืม อืม โอ้ยอีกช่องเดียว เอ๊ะเดี๋ยว แต่ว่า
เหมือนในแบบฟิล เอ เรียบร้อยเป็นไงล่ะถ้าต้นไม้หายนี่คือแบบเปลืองนะ
อืมอืมอืม
อุตส่าห์ปลูก
โอ้อะไรอ่ะ
อุตส่าห์ปีน
หนึ่งหนึ่ง
กว่าจะปีนขึ้นมาถึง ได้แล้วกระโดดลงไปใช่ไหม
อืม
ชัวร์นะ ชัวร์นะแจ็คแมนไม่กระโดด
ที่อยากได้หนึ่งไม่ได้ดีไหมล่ะว่ามันได้เฉย
กระโดด
ได้สองขีดเลย
แบกลงมาอย่างนี้โอ้
เจริญพร
เรียบร้อยเจ็ดหมื่นสองครับผม ได้เรียบร้อยหนึ่งร้อย Golden Egg แล้ว
ได้ ลูกเต่านำโซ่
อ้าว เราได้เล่นต่อแล้ว
แน่นอนอยากได้หกแต้มอยู่แล้ว
อันนี้คือล็อกเก็ตที่จะเข้าไปเล่น อย่าบอกนะว่าต้องไปเล่นใหม่จริงๆเราได้หนึ่งร้อย Golden Egg เอาไปซื้อของข้างนอกเหรอ
ข้ามเมชั่นแล้วข้ามเมชั่น
โอเคครับผมนี่ไงปลดล็อกตรงนี้ ก็คือใช้เอ็กที่ได้มาดีแล้ว เอามาซื้อตรงนี้ครับ
เอ๊ะ
แต่ว่า คุณไม่ต้องไปซื้อเสียเวลาเลยคุณสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยเพื่อคุณจะเอามาสุ่มได้
เฮ้ย ลดระดับรางวัล
โอ้โห อ่ะโอเค
อะไรอ่ะ ลดระดับหาอะไรเล่า
ว่าวิธีการลง mod เอฟ ซี ยี่สิบห้าครับผมมาสอนดีกว่าแต่ว่าคือเหมือนใส่ไฟแล้วก็ทำรู้สึกว่ามันจะ
ผมโดนเกลียน
ก็ไม่อยากลงแต่ก็ติดลิขสิทธิ์เลยอยู่ช่องปลิวอ่ะมามามาขอแบบว่าอาจจะพูดไม่หมดนะวิธีการเรียงอาจจะไม่ได้ใส่ให้เป็นวิธีการยกลงโปรแกรมกับวิธีการการ mod ต่าง แล้วก็ดูวิธีการเรียงนะ แล้วก็ดูก็เออดูก็เออหลีกเลี่ยงที่มันไม่ได้ของที่เหลือไม่ใช่ของเอมามา
อืม
เวลาไอเนี่ยเวลาโหลดไฟล์มาใช่ไหมอันนี้จะเอาตัวอย่างก็ main แล้วกัน main น่าจะเสียงน้อยสุดอ่ะเนี่ยมันเป็นไฟล์ main แบบนี้ใช่ไหมโหลดมาแล้วแตกไฟล์มาที่เดสก์ท็อปจะเป็นแบบนี้อ่ะหรือก็เปิด
โคตรจะมานูเอลนอยเยอร์เลย
โปรแกรม BEEmod มันจะ force ไฟล์ใช่ไหมอ่ะขั้นตอนแรกเข้าไปที่โปรแกรมก่อน ก็เปิดขึ้นมาคราวนี้ ก็ก็ไม่หาจอ ที่จอที่ ไอ เอ็น ดูมาเออแล้วก็เราจะได้อันนี้มา
อือฮึ
กด extract to ไอ้ไดรฟ์ที่เราโหลดมาเลยไดรฟ์
ปูมปามปาม
ลงเลย
ปุ๊บ
ไม่ยากนะครับ อาจจะเป็นเพราะเสียง จากนั้นเรา
โอเค
เพราะว่าลงไป ก็กดโอเคมาปั๊บมันก็จะ extract ลงไปใช่ไหมเราก็ไปเปิดปึ๊บนี่ที่ไดรฟ์เมื่อกี้
ทักษะอัพไม่ได้
ขึ้นมา ให้คลิกขวา แล้ว
อืม
ก็ไปที่ compatibility เนี่ยก็เป็นแบบลงเอาเข้ามาใกล้นะแล้วก็มาคลิกโปรแกรมนะ administrator นะกดไปแล้วจะแตกไฟล์แล้วกดโอเคเอาไว้ก่อน
อือฮึ
แล้วกด double click เปิด ปึ๊บขึ้นมามันจะมีถาม yes no ไว้ก่อนเลือกไฟล์ใช่ไหม
อืมอืมเกลือ
ไม่ให้เลือกให้เลือกเป็น ก็จะใช้ default ก็ได้หรือว่าจะใช้อันนี้แล้วก็เลือกนี้ก็ได้กด
อืม
select ไป ปึ๊บมันจะหน้าตาแบบนี้ ทำใหม่ทีนะใช้หน้าตาแต่ว่าคนจะขึ้นมีเวอร์ชันโอเคนะเสร็จแล้วให้ทำการปิดไปรอบหนึ่งปึ๊บ
โอเค อือฮึ
ตอนแรกโฟลเดอร์มันจะมีแค่ตัวเองคนเดียวใช่ไหมอันนี้มันจะมี
อืม
ให้ทำการกดคลิกขวาแล้วก็ แล้วก็ลากไปที่ไออัน
เจนอนต่อที่หาย
จะได้เปิดง่ายๆ
ทีมนี้เจนอนก็ต่อทีเดียวหาย
เราก็ทำการ ปิดไปปิดไปเสร็จแล้ว
ทีมนี้เจนอนต่อทีเดียวก็หาย
ที่เราทำเมื่อกี้กด double click ไปแล้วทำการเลือก แล้วก็เหมือนเหมือนเดิมเลือกเกมกด select อ่ะลองลองลองของเองเฉยๆก็ได้มั้งอ่ะกดถอดวัดตรงนี้ปึ๊บเข้ามาใช่ไหมอ่ะในอัน main เนี่ยอ่ะเดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้เข้าใช่ไหมอ่ะไปที่เมื่อกี้เราแตกไฟล์ไปที่เดสก์ท็อปใช่ไหมต้องกดที่เดสก์ท็อปปึ๊บเข้าไปแล้วก็หา main ใช่ไหม main เราจะเอาลง main ก็ไปตรง mod mod ทีนี้มันจะมี mod หลายอันก็กดชอบไปเลยอ่ะกด open เลือกไอ ดี main อย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหมอ่ะอันนี้ปึ๊บลงไป
อืม
อันนี้น่าจะติดติดเซิร์ฟเวอร์ ไม่ได้ไม่บอกอ่ะ
โอเค
เสร็จแล้วพอมันมาอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมทำให้มันเป็นฝั่งขวา ก็
เดี๋ยวดูก่อนวันพรุ่งนี้ได้อะไร
แค่นี้ก็ลง
เพชรห้าร้อย
mod
อู้อัศวินจักเก
แล้วแล้วก็
<coughs> เห็นไหม อืม อือฮึเอามาทำอะไรเออไม่ไม่ได้ถาม ไม่ถามแล้วมันมีเพชรฟรีไงล่ะ อือหือ นักบวชเลยวะ อันดับพิเศษตอนนั้น
แล้วก็ ถ้าใครยังไม่เคยกด item ให้ไปหาที่ Windows
กี่ครั้งนะ
มันเปิดยังไงกับ Windows สิบ อันนี้คือ Windows สิบแล้วนะ มันจะอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบน Windows สิบเอ็ด Windows สิบอยู่ข้างบน กดวิวก็กดที่ถูกกับ item ตอนแรกมันไม่ไปหาใช่ไหมกด
ซื้ออีกสองตั๋วตั๋วนำโชค
ทีนี้หาชื่อคอมตัวเอง
ตั๋วนำโชคจะนำโชคจริงหรือไม่ นำโชคก็แย่แล้วดีกว่าอันนี้ก็แล้วกัน ยูโฟและฟิลิป เออเออ
กดเข้าไปครับจากล่าง
ที
local ก่อน โอเคเสร็จแล้ว local เลื่อนมาที่เออกับ กดเข้าไป
อืม
วางตรงก็ได้กดตรงนี้วางตรง วางไป
อือฮึ จังหวะนี้ ไปบลาบลาบลา
ที่เปิดไปโหลดนะ
อันนี้ขออันนี้
ตอนกลางวัน
อันนี้
เวลาจะเล่นเกมสมมติเราไอ้เรียนมอสไอ้ตรงเนี้ยเราเป็นร้อยใช่ไหมเรียนเสร็จแล้ว
สมาชิกกิล
ก็มาเปิดที่ตรงนี้
ไม่มีใครออนไลน์เลยหรอ
กดปุ๊บเข้าไป ก็มันจะให้รอแป๊บนึงแล้ว
สี่คน คนที่กากสุดในกิล
แต่สำหรับใครที่
โอ้โหจีนอสเราก็เลย ต่อแรงๆเลยจีนอสคุง เหลือแต่พวก เอส เอส อาร์
กดเข้าไป ทีนี้เราก็ไป
สิบแปดล้านคนคนออนเยอะจนจะออกแบบเปิดไปปลุกเมียแล้วเมียด่าครับทันทีแต่เขาไม่สนเขาปลุกเมียเขาอยู่ดีเพื่อมาดูความสุขของเซิร์ฟคนออนสิบแปดล้านจริงเหรอวะแชทพูดเลยเปล่าเฮ้ยสิบแปดล้านจริง แมตช์แบบนี้คนออนสิบแปดล้านคน ผมตื่นเต้นมาก กับผมเธอคนบอกว่าตอนนี้แมตช์ออนเลยได้สิบแปดล้านคนแล้วนะเฮ้ยมาเตอร์ซิงเกิลอ๋อมีเอามาเตอร์ซิงเกิลมาขายนี่แหละที่เปิดอัพแพทแอดมินจะแจกของเยอะจัดแล้วตอนนี้ผมโดนแอดตอนไลฟ์สดบอกมาว่าให้ผมถือดอกทานตะวันทุกคนจะได้ของดีนี่คือดอกทานตะวันของหนึ่งกิโลเลยนะครับทุกคนมาสเตอร์ส เกิลล้านมือและอีกแค่สี่สิบแปดนาทีนะครับทุกคนแพทใหม่ก็จะมาแล้วกาชาใหม่ที่ดิสโก้กับกาชาที่มังกรที่ถูกนำออกไปเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้ามาพระเจ้าลงเติมพระเจ้าลงเติมพระเจ้าลงเติมไอ้กี่ครับกี่ครับกี่ครับแกตะวันผมไม่ได้กี่ครับกี่ครับกี่ครับกี่โอพี่ปิ๊บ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 ไม่ไหวพี่ปิ๊บไม่อยู่พี่ปิ๊บพระเจ้ามาแล้วพี่ปิ๊บพี่ปิ๊บตื่นพี่ปิ๊บตื่นพระเจ้ามาแจกของแล้วแต่ถ้าพี่ปิ๊บไม่ตื่น ทานตะวัน อาร์ จี บี ของพี่ที่ติดเอฟเฟกต์ดิสโก้อย่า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 ทำหลุดอย่าทำหลุดเฮ้ยโกมเต้นโกมเต้นโกมเต้นขอบคุณตะวันขอบคุณตะวันโอ้โหสิบห้านาทีหลุดไปแล้วอย่าอย่าอย่ามันคุมทุกคนทานตะวันให้คุมถึงจะใหญ่ แต่ถึงใหญ่กว่านะ โดนเด็กคืนมาเพียบ อีกสามนาทีทุกคนอีกเจ็ดอะไรอะ ยานอวกาศก็คืออะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยจานบอส สูงตัวทำลายเอ้ากูโคงไอ้ทางโลกกันทุกคนกูโคงไอ้ทางโลกกันอะไรวะเนี่ยโอ้เอ้าเฮ้ยเอ้ากูลอยขอให้น้ำท่วมทุกคนน้ำท่วม เฮ้ย
อือหือ
พี่นีออน
จะบ้า
พี เอ เค เฉยเฮ้ย ผมกระโดดทีเดียวกูจบอันตะวันนี้ได้เลยอ่ะมี
เอ้ยเดี๋ยว
Easter egg ในอีเวนต์นี้พี่หาเจอปะเนี่ย Easter egg คืออะไรอ่ะงั้นขอเราออกเดี๋ยวเราไปก่อนอีเวนต์นี้เป็นความลับด้วย ผมหาไม่เจอแน่เลยว่ะทุกคนเฮ้ย
อืม
ไอ้ ของมึงอ่ะพี่ตา
คือ อยู่ตรง นี่ไง
นึกออก หรือว่ามะเฟืองแต่ว่ามะเฟืองเนี่ยมันมีในเกมนี้แล้วมันไม่
เอ๊ะ โทษที
น่าจะเป็นสับปะรดสับปะรด ดีมากครับของพวกผักผลไม้ฤดูร้อนอ่ะ ฤดูร้อนทุกคนไอ้หลักไอ้หลักมันน้ำอะไรแล้วก็จะวนกลับอัปเดตนี้มากเลยอะทำไงอ่ะเฮ้ยแฟนจะไปแล้วเหรอ ลาก่อนแฟน
สวัสดีทุกคน เมื่อกี้โทษทีกดผิดกลับเข้ามาแล้วครับผม โอ้ย
เดี๋ยวนี้จะเก็บแพ็คที่เรากำหนดได้หรือเปล่า สามแพ็คสี่แพ็ค ห้าแพ็คหกแพ็คเจ็ดแพ็ค แปดแพ็ค
อืม
เก้า
มา
แพ็ค มาแล้วทุกคนกาชาผักผลไม้ฤดูร้อน ร้อนแพ็คขอให้มันอยู่ในร้อยแพ็คนี้ถ้าพร้อมแล้วก็
ลายนิดเดียวเอง โอ้ย ดู skill ดิโบลอส
อุ้ยเกิดแล้วผักดีวายตอนนี้ผมมองไปที่ผัก
อืม
รู้สึกพอได้มาแล้วเราจะทำแบบตะวันทุกคนเราใช้สี่อย่างเท่าที่เราจะทำได้และอย่างแรก เราก็จะไปซุปเปอร์หมออย่างวันนี้ที่ได้มาติด
ฐานะเรนโบว์อุ้ยเจอไฟแช็ก
อืม
ผมอะมีแผนที่จะโลแค่นี้ออกนะผมอยากเลี้ยงพวกผักแดงมากๆว่ะพวกทานตะวันพวก moon blossom ไอ้พวกผักหินข้ามที่เราเก็บได้มาทุกคนพริกมังกรและหูช้างที่เรากำลังจะได้
ทุกคนคลิปนี้ขอแค่นี้แล้วกันนะ
ส้มเราไปดูเบอรี่กันครับทุกคนผมอยากได้แล้วผมอยากรีบปลูกจะได้รีบเลี้ยงดู
บาย